อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับรายการ เจ เอ็น จี Gamer นะมาอยู่วันนี้มาอยู่กับอะไรเออเอ้ยลิ้นพัน วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เหรอ สอง เค เจ็ด นะฮะอ่า นี่ก็ อยากเล่นนะอยากเล่นเดี๋ยว ใส่ให้ไหมเดี๋ยวใส่ให้ก็ได้ไหมเออเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะใต้แบบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะก็มาเดี๋ยวมาบอกเลยจะมีตัวอะไรบ้างไม่มี ตัวละครอะไรบ้างอันนี้ก็ <coughs> แป๊บหนึ่ง มีอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียง มันมีเพลงสองเพลงซ้ำมันอะ ซ้อนกันอะ มี Undertaker มี ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เซฟเซฟโรลินโรเลนอะไรนะ แล้วก็ ซามิซามิซามิอะไรไม่รู้แล้วดีเคมาร์ท โอ้นี่ไลน์แบ็กเลย อันนี้ก็ลูเซียบลูเซียบลูเซียบลูเซสลูเซียสมาไม่รู้อ่านไม่ออก โรแมนเลกนะอันนี้ดูบ่อยอันนี้แรนดี้ออตัน มาร์คเฮนรี่เดอะมิก อะไรวะเนี่ย เนวิลลี่อะไรเนวิลลี่เลล่า คือวินโอเว่น เอ่อคริสเจริโกคริสเจริโกมั้งไม่รู้เนื้อจอห์นซีน่าเออ อะไรวะ นี่ก็โกดัดดัดดัด อ้าว อะไร ก็ด็อก ด็อกด็อก เดี๋ยว อันนี้ เดมเนียล เรย์ป่ะวะไม่รู้อ่านไม่ออก เดมเดมเอมเบล ก็ เสียงอะไรวะ เคสโลอะไรอ่านไม่ออกอะเอออันไหนอันไหนถ้าอันไหนผมอ่านไม่ออกผมจะไม่อ่านนะเดี๋ยว หาว่ามวย โบ <laughs> ชื่อโบนะชื่อโบวิโช อันนี้ไม่รู้นะอันนี้อ่านเอานะผมไม่รู้ อันนี้บ็อกเลเนอร์บ็อกเลเนอร์ นี่ เอ เจ เอ เจ อะไรวะ อันนี้ นะอ่านเอาผมอ่านไม่ออก อ่ะต่อไปด้านต่อไปเลย อันนี้ อันนี้เหมือนคลิปมันแนะนำตัวละครปะวะเออ The Club ใช่ไหม นี่รักรัก รักนะรัก เดโอ้อันนี้ไอ ทีมทีม สาม ดี อ๋ออันนี้เป็นทีมแบบเป็นแบบจับคู่ทีม tag team อะไรประมาณนี้ปะ อ๋ออันนี้ก็ไอ ไอหม่งไข่ใช่ไหม น่าจะใช่ผมอ่านไม่ออกนะอ่านอ่านเอาอ่านนะ มีจิมมี่อุโซยูโซ เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย อ่านี่ดูอ่านเอาอ่านเอาจิมมี่อุโซ เจฟปะเจฟปะเอาให้ดูอ่านเอาเอา มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย นะไม่เป็นไร เราไปดูต่อกับ อะไรดากอนอะดากอนอ่านไม่ออก ซิงมี อาริสโต ซิงคาร่านี่หว่าไม่ใช่ซิงเอออ่านผิดอ่านผิด อันนี้บิ๊กอะไรเป็นบิ๊กแคส แล้วก็ เอนโซเอ็มโอไม่รู้อ่านนะ The New Day มีบิ๊กอีโคฟี่คิงตันแล้วก็ไอมันชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกอันนี้มีอันนี้อะไร ไม่มีป้าย มีพิงค์ไม่รู้อ่านออกว่าพิง ไม่รู้อ่าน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 เอาผมไม่รู้ค่อยรู้ตัวตัวผู้หญิงเท่าไหร่ รู้เคยจำได้แค่ผู้ตัวผู้ชายนะอ่านเอาอ่านเอาผมอ่านไม่ออก ให้เวลาแค่สามวิพอ โอเคไป มันจะมีอีกนะมันจะโอ้ ไปไปมันจะมีอีก จะมีอีก มาดูฝั่ง ดี แอล ซี กันเลย Legend ดี แอล ซี มีคริสเตียน Big Boss Man เอ้ยผมจำได้ อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ลิกแฟร์ เควินอะไรไม่รู้อันนี้มีเอดอันนี้ก็ เบฮาร์ดไม่รู้สโตนโคสตีฟอสตินเดอะล็อก ชอนไมเคิลนะผมไม่รู้มันเขียนว่าชอนไมเคิลหรือเปล่า อันนี้ก็ ดี แอล ซี อะไรไม่รู้เนี่ยอ่าเนาะ อืมมาเลยอพอลโลวะอพอลโล อ่านะผมอ่านไม่ออก โอเค อ่ะส่วนเพลงนะเพลงที่ไอ้นี่นะที่มันเปิดอยู่ผมไม่ได้เปิดนะมัน มากับตัวเกม มันมากับแมปอะ ไหนนะเออ ผมไม่มีผมไม่มีให้นะเพลงนะ อันนี้ก็ซีเอ็มพังอันนี้ก็วอริเออร์อ่านน้ำบนอ่านไม่ออก โกเบิร์กสติง วูแมนฮะมนุษย์เหรอ นี่ก็ Word from ดี แอล ซี เหมือนกัน Triple H อะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่ไอ้ผู้จัดการนี่หว่า แล้วนี่อะไร ไม่นะยังอ๋อนี่เป็นกิวกิวต้องเข้ากิวก่อนถึงจะเข้าได้ไหม อัพอะไรมีอันนี้ ดี แอล ซี ทู อ่านเอาอ่านเอา โอเค อ่ะ เรามาเรียกมาเรียกมาเรียกมาเลือกตัวที่จะเล่นกันดีกว่า แล้วส่วนผมนะผมชอบ ผมชอบสโตนโคแต่มันมันไม่ให้เข้าอ่ะ อ่ะ ลองลองที่ผมชอบนะผมชอบเอ่อตัวอะไรวะ บล็อกเลสเนอร์จะไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เลยไลน์แบ็กผมก็ชอบบล็อกเลสเนอร์มันโหดกว่าผมชอบผมชอบ แดมนี่ผมก็ชอบ อ่ะผมเอาบล็อกเลสเนอร์เอา บล็อกเลสเนอร์นี่อยู่รอปะ Hardcore Tag Team มัน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ได้ เฮ้ยทำไม บล็อกเลสเนอร์มีหนวดตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้อ้าวทำไมมีผมผู้หญิงด้วย มั่วปะเนี่ย บล็อกเลส บล็อกเลสเนอร์มีผมผู้หญิง เอ้ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะเว้ย จอห์นซีน่า งอ ไงเป็นไง ไปเราไปแข่งกันดีกว่า อ๋อนี่เป็นห้อง โอ้เฮ้ยก็สวยนะสวยสวยอยู่โอ้โอ้โอ้ เอาเลื่อนรถเฉย เมาส์เลื่อนช้าแปลกๆอ่ะไม่เลื่อนช้าละ แล้วตู้ ตู้โคลาโคล่า น้ำโค้กนั่นเอง เฮ้ยทำไมรู้สึกเมาส์แปลกๆวะ เอาออกอย่างเงี้ยนะ อันนี้ทะลุได้ปะ รู้สึกเมาส์จะขยับยากขึ้นนั่นใช่ไหม ไม่รู้อะ เข้าได้ทุกห้องหรือเปล่าน่าจะเกือบเกือบเข้าได้ทุกห้องอะเออบอกพูดแค่นั้นบอกบอกว่าเกือบเข้าได้ทุกห้องอะ ถ้าเข้าทุกห้องได้มันก็คงจะดีมั้ง อันนี้เน เป็นเน็กแต่อันนี้เราอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อันนี้เข้าไม่ได้ เดินเข้าหมดอะ ก็เข้าไม่ได้นี่อะไร กดไม่ได้ อ๋อนี่ขึ้นเวทีแล้วแหละ จึงจึง จึงดึง เคยเข้าไปดิ โอ้ เย่ เย่เย่ มันน่าจะมีแบบท่าเดินช้าๆนะ เอาไอ้บันได <laughs> อุตส่าห์เยียบตั้งนานเราหาบันได เย่ เอาขึ้นเสาขึ้นเสา นี่ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลาดพลาดพลาด โอเค เอาเอาเอา มาถึงโดนซัดเลย Come on Big Game มันเกมที่ใหญ่มาก โว้ ฉันจะชนะ อ้าว You K You คาร์ดแล้วกัน เราลองลองดูว่ามันจะตอบว่าอะไร I win win I will เฮ้ย I win I will win ไม่รู้เขียนถูกว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะ ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย อ่ะควายอีกควายอีกโอ้ โอ้โอ้มาเป็นทีมทีมอย่างฆ่าทีมตัวเอง นี่เข็มขัดมีอยู่นี่ ตรงนี้ ไม่รู้เข็มขัดอะไร ลอง ว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ป่ะ หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ We when they don't อะไร join back in we have a winner มี มันมันมีคนเดียวที่จะชนะอะไรประมาณนี้ป่ะ โอ้ โอเค ไม่เล็กอะไร นี่ ถอดไปเลย เอื้อ มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ยแล้วตัวอะไรล่ะเฮ้ยนี่นี่นี่ อ่ะมาดูกรรมการภาคสนามนะครับผมตอนนี้เอ่อ ทาง เอ่อ <laughs> อะไรวะเอาใหม่ใหม่ <coughs> ตอนนี้โรแมนเล็กเอ่อได้ยืนบนสนามแล้ว เราจะทำการเปิดพิธี <laughs> นี่มัน ดับเบิลยู อี หรืองานวัดวะเฮ้ยมีเปิดพิธีด้วย โรแมนเล็กได้เข้าสู่สนาม แล้วเจอกับอ้าวแรนดี้ลงไปแล้ว แล้วไอ้จอยทีเจนี่คืออะไรวะ และมี โรแมนเล็กและอันใช่ป่ะ ไอเออเจอกับอันเดอร์เทเกอร์ นะ โอ้เอาแล้วตอนนี้โรแมนเล็กกำลังจะวิ่งหนีวิ่งหนีไปแล้วอันเดอร์เทเกอร์ก็วิ่งตาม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  วิ่งตามไปโรแมนเล็กจะวิ่งเข้า เอ่อประตูเขาเรียกว่าทางที่เปิดตัวนะประมาณนี้ โรแมนอ้าวใครวะเนี่ยอันนี้มันโกเบิร์กด้วยว่ะโกเบิร์กโดนแล้วไม่ไม่ อ่าโดโรโรแมนเล็กเดินลงไปแล้ว มันอยู่กับโกเบิร์กครับคุณโกเบิร์กเอ่อขอสัมภาษณ์นะครับ ว่าคิดไงกับแมตช์นี้ครับ ฮะ อ๋อ นี่ก็คุยคนเดียวใช่ไหม คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ กับสำหรับแมตช์นี้เป็นการเอ่อเป็นแมตช์ที่เอ้ยเป็นแมตช์เป็นแมตช์ที่ดีมากเลยใช่ไหมครับเออก็ผมคิดว่า แมตช์นี้ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เดี๋ยวๆเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ซิงคาร่าหรือเลวไม่รู้ เอ้ยโลไม่เล็ก ยุ่งกับตูอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้อุตส่าห์จะได้สัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์คนข้างในกันดีกว่า ว่าคิดยังไงกับแมตช์นี้ คนข้างในเอาอาจจะดูทีวีอยู่ก็ได้เพราะว่าเอ่อทางเราเนี่ยเขาถ่ายทอดสดมาแบบสำเร็จรูปแบบแปรรูปมาแล้วนะอ่าเราจะมาสัมภาษณ์กันกับคนข้างในกันดีกว่าไหม เอ้ยเขียนผิด S E Y ดิ เอ่ออันนี้บล็อกเลนเนอร์ใช่ไหมเนี่ยบล็อกเลนเนอร์ครับขอ สัมภาษณ์นะครับว่า แมตช์นี้แบบที่คุณดูเนี่ย มันสนุกหรือเปล่าหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรทางเทคนิคหรือเปล่าครับ อ๋อก็ โหเป็นแบบที่ดีนะครับ เป็นแบบโรแมนเล็กนี่เจอดัตเทเกอร์นะ ก็โรแมนเล็กนี่ วิ่งกันเลยทีเดียวอันเดอร์เทเกอร์นี่วิ่งตามใช่ไหมครับ อ๋อใช่แล้วอ้าวผิดเสียงผิดเสียงแป๊บนึงแป๊บนึง อันเดอร์เทเกอร์นี่วิ่งตามกันแบบวิ่งไม่ทันกันเลยทีเดียว อ่ะผมคิดว่าอันเดอร์เทเกอร์เป็นเป็นฝ่ายที่จะชนะมากกว่า เอ้าทำไมคุณคิดอย่างนั้นเหรอครับอ่ะก็ ผมเห็นเออเออเออ ไอ้นารูโตะ ตอนนี้ได้เกิดสงครามทางการเมืองใน ห้องพักตัวนักนักกีฬาแล้วนะครับผมโลอ๋อเดอร์เทเกอร์ เดอร์เทเกอร์ครับ อ่าไม่เป็นไร เออ เออแรนดี้ตันครับแรนดี้แรนดี้ครับแรนแรนดี้ แรนดี้ไปแล้วอ่ะแล้วสัมภาษณ์ อะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ อันนี้อะไรวะ แรนดี้เหรอ เออใช่แรนดี้ เราไปสัมภาษณ์คนในสต็อกกันดีกว่า <laughs> เรียกว่าสต็อกกันเลยทีเดียว นะ โรแมนเล็กครับโรแมนเล็ก เฮ้ยโรแมน อ้าวบอกแล้วเนอะครับ เออสวัสดีครับสวัสดี คุณว่าสิ่งที่คุณโดนกระทำไปนั้น คุณสมควรที่จะตายหรือไม่ ผมว่าคุณไม่สมควรที่จะตายกันเลยทีเดียว เพราะมีคนมาข้างหลังอีกแล้ว ผมต้องวิ่งหนีนะ <laughs> เอ้ยเหมือนงานวัดปะเหมือนนะ ไม่ ไม่จะโดนค่ะ อ่ะเรามาอยู่กับจอร์ซีเอ้ย ขนาดจอร์ซีน่ายังไม่มิดเลย จอร์ซีน่า มีใครจะนี่ เออนี่อะไรวะ นี่มันเซ็กรถเซ็กแซกแซกโซกแซกอะไรโอ้ จะกลับเข้าห้องได้ไงเนี่ย ตรงนี้เหรอ แล้วเกิดมาตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยไม่รู้อ่ะ มันฆ่าตัวตายได้ยังไง อันนี้มาเล่นแบบสบายๆนะชิวๆนะ อ่าเดี๋ยวผมแจ้งตรงนี้เลยผมเพิ่งนึกได้ผมแจ้งเลยว่าวันที่มันเดี๋ยวขอขอขอดูปฏิทินก่อนแป๊บนึง ขอดูกันนะแป๊บนึง วันนี้วันที่ห้าใช่ไหม เปิดดูปฏิทินในโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง วันที่วันพฤหัสเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไร จะมีไม่ใช่จะมีดิเออใช่จะมีถูกแล้วจะมีคลิปสำหรับผมจะไปเข้าค่ายนะโรงเรียนเขาจัดมาให้ผมก็นะ ผมก็ไปนะ วันที่วันที่มีวันที่เก้าสิบ สิบเอ็ดใช่ป่ะสามวันเออใช่ใช่สามวัน เก้าสิบสิบเอ็ด ก็จะไม่ได้อัพคลิปเอ่อสำหรับ Roblox นะ Roblox จะไม่ได้อัพเลยเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะเพราะว่าผมไปเข้าค่ายที่ เขาเรียกว่าวัดป่ะวะน่าจะวัดแหละละ เข้าค่ายแบบนอนแบบเขาเรียกว่านอนสามวันสองคืนเออใช่ใช่สามวันสองคืนนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูเดี๋ยวผมไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมลงคลิปให้ประมาณวันวันที่สิบสองวันอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ให้เลยนะไม่ไม่ใช่คลิป Roblox นะคลิปที่ผมถ่ายไปมา ที่ผมไปถ่ายมาเออเดี๋ยวผมลงให้นะได้ดูกันแน่นอน นะ ก็จะลงประมาณตอนเที่ยงเที่ยงนะประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองเพราะว่าผมต้องมานั่งเออเออผมจะผมต้องมานั่งตัดต่อคลิปด้วย เล่นไม่รู้เรื่องอะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเมาส์แปลกๆวะ รู้สึกหรือเปล่า ถึงพลังงานอันยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะมาเป็น จะมา เป็นแจมกันดีกว่า แจมแอมเบอร์ หรือติ้งตอง นี่เอาเลย นะครับหน้าผมเหลี่ยมนะครับอ่าเรียบร้อยเป็นแจมแล้วครับเป็นแจมแจมแจม แจมไม่ใช่แดม แยมหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยผมอยากได้สโตนโคมากเลยต้องเป็น Legend ดี แอล ซี กดได้ปะ หน้าจอดำนี่ไม่ขำนะเฮ้ย นั่น ชัดเจน ไม่เป็นไร นะ นี่ Stone Cold Steve Austin เป็นนักมวยปล้ำที่ผมชอบมากเลย เกียนเขามันมันเกียนดีอ่ะมันเกียนแบบเออเขาเรียกว่าอะไร มันโชว์นิ้วกลางเออนะผมชอบแล้วก็เดอะล็อกอีกคนหนึ่ง ชอนไหมชอนนี่ผมก็ชอบ นะ นี่ The Big เอ้ย Big Boss นี่ผมก็รู้จักนะเป็น นักมวยปล้ำนานแล้วแหละมั้ง น่ะดูดูดูเมาส์ขยับ frame rate ตกหรือเปล่า โอ้เกม ไม่ได้ไม่ได้ แล้วทำไมไม่มีแสงวะ คุโซ อ๋อมีแล้ว อ่ะเดี๋ยวไป ผมจะไปนี่เลย ไปต่อสู้นะไปเขาเรียกว่าไปไปปั้มไปปั้มไปเล่นมวยปั้มนะไม่ใช่ไปปล้ำทำไมเขียนว่านิกวะ เราไม่ได้อยู่นิก อะไรอ่ะ มี hardcore เฮ้ย กดอย่างนี้ก็ได้เลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ มี hardcore ด้วย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Women เฮ้ยติดประตู เย่ โอ้เย่ เอา เอา บาลาลาลา ออกมาแล้วครับ Diamond Blue ออกมาแล้วขนาดนี้โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ No the ที เจ Team วันนี้อยู่กับ จริง ผมตอนนี้ผมได้ขึ้นสนามมาแล้วนะครับผมตอนนี้มาอยู่กับ The Undertaker นะครับผม ทีม แท็กทีม แท็กทีมแท็กทีม เอ่อผมตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นมาบนสนามเลยครับตอนนี้มียอร์ซิน่าวิ่งหนีอยู่ตอนนี้แรนดี้ออร์ตันก็ไล่ตามอย่างดูเดือดแล้วและ เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ เราได้ตัดอัดช่วงเมื่อกี้เลยตามเมื่อกี้เลย แล้วก็แรนดี้ออร์ตันได้วิ่งไปแล้ว ก็ โซ่ โซ่คืออะไร อยากกินยูโซ่ยูโร มา ตอนนี้เราอยู่กับตัวนี้เลยตัวที่มันจะทำร้ายผมตอนนี้ผมก็ได้วิ่งเข้าไปแล้ว สับศอกจะจับจะจับ ดี ที ดี ดี ที ไหม เฮ้ยมันวิ่งเข้าไปแล้ว ตายตาย เรียบร้อยผมได้ล้างแค้นให้กับรุ่นพี่รุ่นน้องไปแล้วตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นเวทีต่อ นะ แล้วผมนั่งนั่งได้เลย ตอนนี้มี แท็กมี แท็กซี่แท็กซี่ไม่ใช่แท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่ อันนี้โรเมนเล็กเอ้ยไม่ใช่โรเมนเล็กอันนี้เอ่ออันเดอร์เทเกอร์ขึ้นมาบนสนามแล้ว ยูอิน อ่ะ เย่ ตอนนี้ผมได้เข้าเข้าปะทะอย่างรุนแรงเข้าปะทะรุนแรงอ้าว ผมได้เป็นผู้ยีดีผู้ผู้ อันนี้ผมได้แท็กแท็กมันชื่ออะไรวะไอ้กางเกงม่วงเนี่ย ไอ้ช่วยไอ้ไอ้ที่มันกระเดิดเหินไปหาเออนั่นแหละ ตอนนี้กรรมการเขาได้บ่นอะไรไม่รู้ครับมีกรรมการมี มีแรนดี้กับโซ่ ใช่มันชื่อโซ่ ตอนนี้ตันได้จอยเข้ามาในสนามแล้วตอนนี้เขาได้ สังหารผู้คนเป็นจำนวนมากตอนนี้ผมต้องเข้าไปช่วยไหมมีการระดมกำลังกำลังผมต้องเข้าไปช่วยแล้วผมต้องเข้าไปช่วยเพื่อนเข้าไปช่วยเพื่อนผมได้ สังหารไปแล้วหนึ่งอ้าวเพื่อนผมก็โดนสังหารผมก็ต้องช่วยเพื่อนไม่ต้องเชื่อแล้ว I win we win โอ้ เย่ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่นี้มาเล่นขำๆเฉยๆไม่ได้เล่นเอ้ยไม่ได้เล่นขำๆเล่นชิวๆเฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้ พูดเร็วไปป่ะไม่รู้อะนะ <laughs> พูดช้ามัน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 ยังไงไม่รู้อะแต่พูดเร็วผมก็ยังไงไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลิ้นผมพันเหมือนกัน อันนี้ผมก็เอ้ยไม่ใช่ไม่อยู่ตอนนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอ ก็ แมปหน้าเดี๋ยวเจอแน่นอนแบบสองอาทิตย์หน้า เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมเข้าไทย อ่าอาทิตย์นี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that was new.
สวัสดีครับแหมลืมตัดจบเลย
I wish I every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink.